จะมีบ้างไหมที่เธอจะคิดถึงคนอย่างฉัน จะมีบ้างไหมที่เธอ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไป
สวัสดีครับมาอยู่กับช่อง TheRaChannel อีกแล้วนะครับผมวันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงละครบู๊เรื่องหนึ่งต้องถือว่าเป็นละครบู๊ก็ได้นะแล้วก็เป็นละครเกี่ยวกับความเชื่อแล้วก็ความดีด้วยนะครับนั่นคือเรื่องแม่โขงนั่นเองนะครับมันนำในใจมันไหลมันเลี้ยวตามใจไฟหาเพลงมันเพราะจะร้องทำไมอ่ะโอเคนะครับเรื่องแม่โขงเนี่ยใครๆหลายๆคนเนี่ยก็คงจะเคยดูกันมานะครับผมตั้งแต่ปีพ.ศ. 2544 นะครับปีนั้นเนี่ยออกอากาศกับทางช่อง7สีนะครับพระนางเนี่ยได้พีคทองเจือนะครับผมมาประกบคู่กับนิ้งกุลสตรีนะครับก็ต้องบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยมีฉากแอคชั่นอยู่พอสมควรแต่ละครเรื่องนี้ค่อนข้างที่จะค่อยๆดำเนินเรื่องไปค่อยๆดำเนินเรื่องไปแล้วก็มีเกี่ยวกับ CG พญานาคด้วยต้องบอกว่าใครเคยดูเรื่องนี้นะครับก็จะเป็นการที่แบบว่าพญานาคเนี่ยคอยปกป้องสมบัตินะครับผมและใครที่คิดจะทำความชั่วเนี่ยก็จะโดนพญานาคฆ่าอย่างโหดโคตรโหดต้องบอกว่าแบบไส้ทะลักกันเลยทีเดียวเรื่องนี้พญานาคโคตรน่ากลัวน่ากลัวยิ่งกว่าหนังผีอีกถ้าใครเคยดูนะครับผมเคยดูเรื่องนี้ประมาณตอนป.4 วันนี้จะมาพูดถึงมหากาพย์นะครับผมที่มีข่าวว่าจะถูกสร้างเนี่ยมากันตั้งแต่หลายปีก่อนแล้วนะครับและปัจจุบันเนี่ยก็กลับมามีข่าวว่ากำลังจะถูกนำมาปัดฝุ่นอีกครั้งจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราจะไปพูดถึงเรื่องย่อกันท้ายคลิปเดี๋ยวไปพูดถึงว่าลำดับเหตุการณ์เนี่ยตั้งแต่มีข่าวว่ามันกำลังจะถูกสร้างเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะครับเริ่มต้นกันเลยนะครับผมตั้งแต่เมื่อ 2-3 ปีที่แล้วข่าวแรกเนี่ยหลุดออกมาเลยว่าแม่โขงนะครับผมละครเรื่องแม่โขงเนี่ยลิขสิทธิ์นะครับผมอยู่กับทางค่ายพอดีคำแล้วก็มีข่าวออกมาว่านะครับพระนางเนี่ยที่ถูกวางตัวไว้นะครับผมเป็นมิกทองระยะกับปุ๊กลุกฝนทิพย์นะครับเมื่อผ่านมาประมาณอีก1ปีนะครับผมเมื่อปลายปี61ปุ๊กลุกฝนทิพย์เนี่ยมีข่าวว่าไม่ได้ต่อสัญญานะครับผมหมดสัญญากับทางช่อง7สีเมื่อปลายปี61นะครับเรื่องแม่โขงเนี่ยเลยต้องมาพูดมาคุยกันอีกครั้งหนึ่งในตอนนั้นเลยว่าเอ๊ะแล้วเรื่องแม่โขงที่วางมิกกับปุ๊กลุกเอาไว้เนี่ยใครนะครับผมจะมารับบทเป็นนางเอกแทนปุ๊กลุกนะที่ถูกวางเอาไว้แต่ไม่รู้ว่าวางไว้จริงหรือเปล่านะอาจจะเป็นข่าวที่แบบว่าพูดคุยกันเฉยๆนะครับก็เลยมีคนมาคอมเมนต์นะครับผมว่าถ้าไม่ได้ปุ๊กลุกเนี่ยขอเป็นเซฟานี่ได้ไหมเพราะว่ามิกทองระยะกับเซฟานี่เนี่ยก็เคมีเข้ากันนะครับและเรื่องนี้ก็เงียบหายไปเป็นปีๆไม่มีใครเนี่ยพูดถึงแม่โขงอีกเลยก็คือไม่มีข่าวว่าจะถูกสร้างจริงหรือเปล่าอะไรยังไงในตอนนั้นนะครับก็คือเงียบไปและล่าสุดนะครับผมเมื่อไม่นานที่ผ่านมาเลยค่ายพอดีคำเนี่ยก็ได้ย้ายออกจากทางช่อง7สีนะครับผมไปร่วมงานกับทางช่องวันแน่นอนว่ามีละครหลายเรื่องนะครับผมที่ มีข่าวว่าทางค่ายพอดีคำเนี่ยจะทำรวมถึงเรื่องแม่โขงด้วยก็คงต้องคืนบทประพันธ์ให้กับทางช่อง7สีและล่าสุดเลยครับเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะดูจริงจังมากกว่าข่าวพวกนั้นที่เราได้เห็นกันมาก่อนหน้านี้นะครับเพราะปัจจุบันนะครับผมพี่โอลิเวอร์บีเวอร์นะครับได้เข้าไปพบกับเจ้าของบทประพันธ์นะครับคุณอาปองพลนะครับอดิเรกสารคือผู้ประพันธ์เรื่องแม่โขงนะครับซึ่งพี่โอลิเวอร์เนี่ยเพิ่งเข้าไปพบกับท่านมาแล้วก็ถ่ายรูปด้วยกันนะครับผมลงในอินสตาแกรมนะครับอยู่บนโต๊ะกินข้าวหรือที่ร้านอาหารอะไรสักแห่งหนึ่งนะครับผมในบนโต๊ะเนี่ยก็มีแก้วชากาแฟนะฮะมานั่งคุยกันเหมือนมาคุยกันเรื่องโปรเจกต์อะไรสักอย่างหนึ่งแล้วพี่โอลิเวอร์เนี่ยก็โพสต์นะครับผมข้อความว่าโปรเจกต์ต่อไปคุณอาปองพลอดิเรกสารพี่นุวงเล็บภูเขาและนายบีเวอร์ฟิล์มลองมาทายกันว่าเรื่องอะไรลองทายนายบีเวอร์ฟิล์ม Official นะครับโอ้มีคนคอมเมนต์กันเยอะมากนะครับผมแล้วก็ถามว่าใช่เรื่องแม่โขงหรือเปล่าใช่เรื่องแม่โขงหรือเปล่าใช่เรื่องแม่โขงหรือเปล่าเยอะมากแล้วก็พี่โอลิเวอร์เนี่ยไม่ได้ตอบแต่ตอบเป็นคอมเมนต์แบบอิโมจินะครับผมแล้วก็เป็นรูปไลค์นะครับไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่านะหรืออาจจะเป็นเรื่องอื่นก็เป็นได้แต่ถ้าเป็นแม่โขงเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นแนวที่พี่โอลิเวอร์เนี่ยชอบนะเพราะว่าแม่โขงเนี่ยมันเป็นเกี่ยวกับพญานาคเราก็จะคิดถึงเรื่องอะไรอะเรื่องเนตรนาคราชไหมเกี่ยวกับสิ่งลี้ลับอะไรพวกนี้เหมือนกันนะครับแล้วผมเชื่อว่าถ้าพี่โอลิเวอร์เนี่ยเอาเรื่องแม่โขงเนี่ยมารีเมคนะครับคือปกติภาคเวอร์ชันเก่ามันจะไม่ค่อยบู๊เท่าไหร่แต่ว่าก็มีฉากบู๊ที่แบบมันเหมือนกันพี่โอลิเวอร์เนี่ยต้องใส่บู๊ไปโคตรๆแน่นะเรื่องนี้เกี่ยวกับความเชื่อไม่ค่อยเกี่ยวกับองค์กรเท่าไหร่แต่ก็ต้องบอกว่ามันก็มีหลายพรรคหลายพวกเหมือนกันนะที่ต้องการตามหาสมบัติถ้าใครเคยดูเวอร์ชันเก่านะคือมันมีหลายพวกเหมือนกันไม่ว่าจะเป็นทหารของประเทศเพื่อนบ้านนะครับแต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยมันจะมีถึงเกี่ยวกับพวกที่เป็นกบฏของประเทศเพื่อนบ้านของเราด้วยไม่รู้อันนี้จะต้องมาเปลี่ยนแปลงเนื้อหากันหรือเปล่านะครับอ่ะโอเคอันนี้พูดถึงความน่าจะเป็นแล้วนะคือเราอาจจะได้ดูกันแต่ว่าพี่โอลิเวอร์เนี่ยตอนนี้มีละคร2เรื่องนะครับผมที่กำลังถ่ายทำอยู่มีคทาสิงห์กับเรื่องล่าท้าชนนะครับก็คงจะถ่ายทำกันจนเสร็จแหละและเรื่องแม่โขงเนี่ยอาจจะมีการเปิดโผละครกันแต่ก็คงได้ดูน่าจะปีหน้านะฮะเพราะว่าปกติพี่โอลิเวอร์เนี่ยจะส่งละครให้เราได้ดูเนี่ยปีละ2เรื่องหรือปีละเรื่องเท่านั้นนะโอเคไปพูดถึงเรื่องย่อของเรื่องแม่โขงกันดีกว่านะครับการสืบค้นหาทหารอเมริกันที่สูญหายไปในสงครามเวียดนามการตามล่าสมบัติของกษัตริย์โบราณแห่งอาณาจักรลาวเรื่องราวของประวัติศาสตร์อารยธรรมของชุมชนลุ่มแม่น้ำโขงเรื่องราวของชนเผ่าภูริซึ่งเล่าขานกันเป็นตำนานลี้ลับอันไม่ปรากฏในแผนที่ใดๆการสร้างสะพานข้ามแม่น้ำโขงเพื่อเชื่อมไทยลาวทั้งทางเศรษฐกิจการค้าและวัฒนธรรมตลอดจนขบวนการค้ายาเสพติดเรื่องเล่าเหล่านี้สอดร้อยด้วยกันโดยพญานาคงูยักษ์ในตำนานของชุมชนลุ่มแม่น้ำโขงซึ่งทำหน้าที่พิทักษ์ทรัพย์สมบัติของแผ่นดินบันดาลให้บังเกิดความตายอย่างน่าสะพรึงกลัวและมีเงื่อนงำตามความเชื่อเรื่องกรรมที่ก่อขึ้นมาอ่ะเรื่องนี้พระเอกกับนางเอกชื่อว่าเดฟชอนนะครับผมแล้วก็คิมตัวของพระเอกเนี่ยก็จะเป็นคนที่แบบเป็นลูกครึ่งลูกครึ่งเพราะว่าพี่ พีคทองเจือเนี่ยรับบทเอาไว้นะครับผมคือตัวพระเอกเนี่ยเขาจะอยู่ต่างประเทศถ้าได้มิกทองระยะมาก็เหมาะสมเข้ากับ character นี้ดีนะครับส่วนนางเอกนะครับผมชื่อคิมนะครับผมเป็นสาวไทยผู้มีความเชื่อนะฮะด้วยความที่ทั้งคู่เนี่ยเขาเคยเป็นพี่น้องกันในชาติก่อนที่เป็นพญานาคนะครับพอเกิดมันที่เป็นคนเนี่ยก็มีความรู้สึกผูกพันกันก็ได้มาคู่กันนะครับการสืบค้นทหารอเมริกันที่หายสาบสูญไปคือเรื่องนี้เนี่ยมีค่อนข้างที่มีหลายปมที่ต้องมาคลี่คลายนะครับก็คือทหารอเมริกันเนี่ยที่หายตัวไปเขาก็ไปอยู่กับพวกชนเผ่าภูริชนเผ่าภูริจะเป็นชนเผ่าหนึ่งเนี่ยที่อยู่กลางป่านะครับเป็นชนเผ่าที่ถ้าใครเป็นคนดีอ่ะไม่คิดร้ายจะอยู่ที่นั่นได้แล้วก็จะไม่มีความโลภจะไม่ต้องการอะไรอีกแล้วอ่ะที่อยู่ที่หมู่บ้านแห่งนั้นนะครับซึ่งตัวของพระเอกกับนางเอกเนี่ยเขาต้องการไปที่หมู่บ้านแห่งนั้นเพื่อจะตามหาอะไรบางอย่างและด้วยความที่พระเอกเนี่ยก็ถูกมอบหมายให้ช่วยตามหาพวกทหารอเมริกันนี้ด้วยแต่ว่าสุดท้ายแล้วพวกทหารอเมริกันเนี่ยเขาก็ไม่ต้องการที่จะกลับไปนะครับเพราะว่าเขาอยากอยู่ที่สงบสงบในหมู่บ้านภูริแห่งนี้และในแม่น้ำโขงนี้นะครับผมก็มีสมบัติของกษัตริย์โบราณเนี่ยคือมันอยู่ที่แม่น้ำเนี่ยมาตั้งแต่สมัยนานมากๆแล้วและพญานาคเนี่ยเป็นคนปกป้องดูแลนะครับคือจะมีคนที่ต้องการจะมาขโมยพวกทรัพย์สมบัตินี้นะครับผมแล้วก็จะถูกพญานาคเนี่ยฆ่าตายจะมีความเกี่ยวข้องกับการสร้างสะพานแม่น้ำฝั่งไทยกับฝั่งลาวนะครับผมเพื่อเสริมสร้างเศรษฐกิจแล้วก็การค้าแล้วก็วัฒนธรรมด้วยก็จะมีคนที่ขัดขวางไม่อยากให้สร้างพวกทหารที่แบบเป็นกบฏอะไรอย่างนี้เพราะว่าเขาต้องการขนยาเสพติดพวกนี้ก็จะถูกพญานาคเนี่ยจัดการเหมือนกันนะครับก็เป็นเรื่องราวที่ค่อนข้างที่จะลึกลับแล้วก็น่ากลัวพอสมควรแต่ผมรู้สึกว่าภาคเก่าเนื้อหาเขาก็เรื่อยๆถามว่าดีไหมผมว่าผมดูละครบู๊ของอาหลองสมัยก่อนนะผมรู้สึกว่ามันกว่าเรื่องแม่โขงนะก็ไม่รู้ว่าค่ายไนน์บีเวอร์ฟิล์มจะมาสร้างแล้วมันจะเป็นยังไงนะครับก็ต้องรอติดตามแต่ว่ายังไงก็สร้างยังไงมาก็ดูขอให้สร้างนะอยากดูเรื่องนี้อยากดูคือเคยดูตอนเด็กๆแล้วกลับมาสร้างอีกอยากดูว่ามันแบบเอ้ยจะแบบทำให้เราย้อนนึกถึงภาคเก่าได้หรือเปล่านะครับยังไงก็รอติดตามจะใช่เรื่องนี้หรือเปล่าไม่รู้ขอพูดคุยกันก่อนแล้วกันนะครับเนื้อหาตรงไหนผิดพลาดประการใดนะครับผมขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยกันอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กันด้วยอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ